ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อน สวัสดี FC ผู้ชมที่ทุกท่านครับ วันนี้ก็ หน้างานครับ เฉอะแฉะนิดหน่อยครับ ก็ทำงานไม่ได้ครับ ก็ที่บ่อฝนตกจริงๆนะที่นี่เราก็ทำได้นะถ้าเกิดเราพูดหน้าออกก็ทำงานได้ แต่ว่าที่บ่อฝนตก ก็เมื่อวานเอ็กซินตอนบ่ายครับไดชาร์จเสียอีกแล้วครับ ท่านผม <laughs> โอ้อะไรนักหนา นี่ครับลูกนี้ครับ มหากาพย์เลยครับ ที่ว่าผมบอกซ่อม3 รอบนะครับ เนี่ยฮะเนี่ยซ่อมไป3 รอบซ่อมไปซ่อมมาซ่อมจน ทั้งลูกครับเปลี่ยนแม่งใหม่หมด เหลือแต่เปลือก กับคัทเอาท์เนี่ยที่ไม่ได้เปลี่ยนที่เหลือเปลี่ยนใหม่หมด ก็ยังไม่หายใช้ได้5-6 เดือนมีปัญหาเมื่อวานไม่ชาร์จ ไม่รู้ด้วยเรื่องอะไรก็ไม่รู้หนูกัดสายไฟหรือเปล่าไม่รู้ก็โมโหครับ จัดไดใหม่ใส่เลยครับนี่ครับตรงนี้ครับ ก็ต้องแปลงใส่ครับเป็นได50 แอมป์ครับอันนี้จะเป็น25 แอมป์ ตรงนี้แอมป์จะน้อยหน่อยช่างบอกแอมป์น้อย25 แอมป์ใส่50 แอมป์ไปเลยครับ เอาชาร์จให้กระจุกกระจายไปเลย ตอนนี้ก็ไฟได้หมดแล้วครับพอดีช่างไม่อยู่ครับ ช่างเอาขาตัวนี้ไปทำขายึดตัวค้ำขาไดใหม่ครับแล้วก็เบ็ดสายพานด้วย โอ้โหปวดหัวเจ็ด ปวดหัวจริงๆ ก็ อยู่กลางทุ่งเนาะ ก็ไม่ได้ถอดแบตไปชาร์จครับใช้รถยนต์ชาร์จครับนี่ฮะ พ่วงสายรถยนต์มาชาร์จครับ เอาจากไฟรถยนต์นะครับชาร์จครับชาร์จทีละลูกครับเนี่ยชาร์จแต่เช้าแล้วค่อยๆชาร์จไปเรื่อย เดี๋ยวไฟมันก็เข้าก็น่าจะ ไม่เต็มก็สตาร์ทติดนะครับ สตาร์ทติด <laughs> ก็ส่วนใหญ่ก็ผมก็ใช้ชาร์จแบบนี้แหละถ้าเกิดอยู่กลางทุ่ง โมโหครับ นี่ครับ 4,500 ครับลูกนี้ เนี่ยซื้อใหม่เลย โมโห ไม่ต้องไม่ซ่อมแล้วซ่อมจนปวดหัวแล้วเนี่ย ซ่อมไม่ได้ดี กะว่าซ่อมให้ดีไม่ดีครับยกลูกไปเลย โมโห นี่ครับ ได้ใหม่ๆ น่าปวดหัวจริงๆดีนะครับเมื่อวานฝนตกครับแต่ฝนไม่ตกระบรรลัยเลย ร้อนน่าดูแอร์ไม่มีอ่ะ ถ้ากล่าวว่าถ้าเกิดว่า ถ้าวิ่งได้ ก็ต้องพ่วงติดทำงานไปก่อนครับเพราะว่า ช่วงหน้าฝนเนาะช่วงแรงก็ต้องรีบทำจอดไม่ได้ นี่ครับตอนนี้ก็งานไปครึ่งกว่าแล้วครับไปครึ่งกว่าแล้ว อ่ะจะดูตอนเสร็จครับ ว่าจะเป็นยังไง
กำลังจะถามว่าพี่ พอรู้จักช่างแถวนี้ไหมอะไรเงี้ย
นี่ครับ ประกอบสายพานใหม่สายพานใหม่2 เส้นนะครับ นี่สายพานเปลี่ยนใหม่2 เส้น เปลี่ยนไดใหม่นะฮะเหลือขั้นตอนต่อสายครับ
ไลฟ์สดเลยเหรอ
ไม่ใช่สดแต่ลง YouTube นี่แหละ
อ๋อ โอ้ตายแล้วตายแล้วทีนี้
เนี่ยในย่านคลองสี่คลองห้านี่เรียกใช้บริการได้ใช่ไหมช่าง
โอ้
ชื่อร้านอะไรร้านช่างชื่อร้านอะไรพูดดัง
ช่างกล้องครับผม
ช่างกล้องใช่ไหม
อือฮึชวนากร
จะ เรียกใช้บริการได้ครับเดี๋ยวผมลง เบอร์โทรไปให้ ในคลิปนะฮะในคลิป
จริงเหรอ
เอาจริงแหมมาทำให้ถึงที่เนี่ยช่างมาทำถึงที่ อันนี้ก็ซ่อมหลายรอบเหลือเกินอัญเชิญกลับบ้านเก่า ก็เอาไปเก็บไว้ครับเนี่ยเอาไปเก็บไว้ ได้ลายใหม่มาแล้วตัวนี้ก็จะเป็นแอมสูงมากกว่าเดิมนะครับเป็นแอม45แอม หรือว่าช่างเขาก็ตีเป็น50แอมอ่ะแต่ตัวนี้มันจะ25แอม แอมสูงกว่าเดิมเข้าไปอีก ตอนต่อสายก็แปลงนิดหน่อยครับแปลงขาแปลงอะไรนิดหน่อยฮะถ้าแปลงขาแปลงอะไร นี่ครับเดี๋ยวก็ติดหลอดไฟนะหลอดไฟตัวนี้อีกตัวนึงเป็นหลอดไฟล่อ อีกตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็จะติดแต่ตัวเช็ค แอมในรถอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเช็คแอมในรถอีกตัวหนึ่งก็รู้แล้วว่าไฟชาร์จไม่ชาร์จตอนนี้ก็จะรู้สถานะแล้วเพราะว่า ของผมของเก่าไม่มีนะฮะนี่วินเวิร์นตรงนะ วินตรงเป๊ะเนี่ยสำคัญนะครับการแปลงจะทำแปลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะจะแปลงวินแปลงไดชาร์จอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สายพานต้องให้ตรง 100% นะครับ จะดีที่สุด มันจะไม่เปลืองสายพานนะฮะ การตลอดระยะยาวจะไม่มีนะฮะ เนี่ย นี่ครับ ถือว่าโอ้ได้ตรงรุ่นครับเป็นไดที่ใหญ่กว่าเดิมนะแอมสูงกว่าเดิม นี่ครับช่างกำลังเดินเช็คโวลต์ครับในรถอยู่ครับใกล้เสร็จแล้วเนี่ยอันนี้ก็ เป็นน็อตท่อไอเสียครับที่เราจะถอดออกเนาะน็อตตัวนี้จะเป็นน็อตหลักของเขาควาย ถอดออกเปลี่ยนเป็นตัวสั้นนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยไดมันจะมาชนตรงเนี้ย ชนหลักน็อตตัวเนี้ยเขาควายอ่ะตัวสุ่มหนึ่ง ไดมาชนตรงนี้เราก็เลยเปลี่ยนเป็นน็อตสั้นแค่นี้น็อตสั้นแค่นี้แค่นิ้วโป้งผมเนี่ย นะฮะเปลี่ยนเป็นน็อตสั้นอันนี้ก็เหลืออุปกรณ์เหลือญี่ปุ่นทำเหลือ นะฮะเนี่ยช่างก็แปลงแล้ว จากได25 แอมป์เปลี่ยนเป็น45 แอมป์มาเป็นไดใหญ่ขึ้นนะฮะก็ชาร์จไฟได้ดีขึ้นเนี่ยช่าง เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ใน คลิปนะฮะให้พี่เพื่อนติดต่อประสานงานนะถ้าเกิดอยู่ในย่านคลองสี่คลองห้าลำลูกกาในย่านเนี้ยช่างเขาสามารถวิ่งไปทำได้นะฮะ ราคาก็ถามแพงไหมก็ไดยกลูกก็ 4,500 ครับแล้วก็ติดเช็คโวลต์เช็คอะไรอีก 1,500 ก็เป็น 6,000 6,000 แล้วก็มีค่าสายพานกับค่าน้ำมันก็อีก800ก็เป็นทั้งหมดเป็น 6,800 โดยประมาณ
เรียบร้อยครับ
นี่ฮะ
ผมเอาไว้ข้างหลังตรงตู้แอร์เลยพี่
โอเคครับ จะไปดูเช็คโวลต์ นี่ฮะ นี่ฮะเช็คโวลต์นี่ฮะขึ้น28เลย นี่นะฮะเช็คโวลต์ติดเช็คโวลต์แล้วปกติไม่มีนะ เพราะหน้าจอมันคงใช้ไม่ค่อยได้แล้วล่ะมันไม่อันนั้นแหละรกๆหน่อยในรถ อุปกรณ์ครับนี่ฮะ โอเคครับพี่ๆเพื่อนยังไงบุญส่งแมคโครต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บุญส่งแมคโครด้วยนะครับจะได้สาระดีเกี่ยวกับรถขุดนะครับสวัสดีครับผม